เพลงที่แอดร้องอ่ะ จะไม่ใช่เพลงดังในตลาด เพราะว่า มันมีเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยไง ทุกคนก็รู้อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวร้องอยู่ดีๆแม่งลิขสิทธิ์เข้ามานี่ซวยเลยนะ ดังนั้น แอดแต่งไว้เพลงหนึ่ง ก็ เดี๋ยว จะร้องให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะน่าจะประมาณไม่ถึง5นาทีอะแป๊บเดียวก็เสร็จละ คือที่ช้าๆอยู่เนี่ยเพราะว่าแอดกำลังแบบว่าเก็บท่อนสุดท้ายไง ชื่อว่าเพลง เก็บใจไว้ให้เธอนะครับ
เก็บความทรงจำที่ดีครั้งหนึ่ง เก็บมาคิดถึง ปล่อยดวงใจอยู่ในภวังค์ กับความหลังที่เป็นสุข หลับตาลงก็มองเห็นเป็นเรื่องราวเมื่อคราวก่อนนั้นตื่นมาแล้วก็เป็นดังฝัน ตื่นก็พันหาย ก็เธอคนเดียวที่คอยห่วงห่วง ห่วงดังดวงใจ แต่เวลาที่มาพันไป ไม่ทันที่ฉันจะบอกอยากบอกไปในใจฉันมีแค่เพียงเธอก็คงเท่านั้นตื่นมาแล้วก็เป็นดังฝัน ไม่ทันได้บอกเธอ ผ่านมา มันนานก็หลายปี เธอจะเป็นอย่างไร อยากเจอ อยากบอกเธอสักที เธอจะจำได้ไหม เก็บใจไว้ให้เธอ แค่เพียงวันวานหากใจฉันกล้า บอกเธอตอนนั้นหากคืนละวันกลับมาเหมือนเก่า เราก็คงเป็นสุข อยากบอกไปในใจฉันมีแค่เพียงเธอก็คงเท่านั้นตื่นมาแล้วก็เป็นดังฝัน ไม่ทันได้บอกเธอ ผ่านมามันนานก็หลายปี เธอจะเป็นอย่างไร อยากเจอ อยากบอกเธอสักที เธอจะจำได้ไหม เก็บ ใจไว้ให้เธอ
โอเคจบละ ก็ มีตื่นๆนิดนึงมีเล่นผิดหน่อย แต่ว่า แอดว่าเพลงนี้ก็แอดชอบนะ เนื้อร้องลงตัว จังหวะก็โอเค แต่ว่ามันจังหวะมันค่อนข้างจะเก่านิดนึงอะ ถ้ามาเล่นในสมัยนี้มันก็ดูแบบว่าเหมือนกลับไปยุค 90 นะ อืม อ่า ดังนั้นนะครับวันนี้นะครับแอดได้ทำตามสิ่งที่สัญญากับทุกคนตอนต้นปีไปแล้ว นะเราไม่ติดค้างอะไรกันแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนที่มาฟังกัน ถ้ามีคอมเมนต์อะไรนะครับ ก็ ช่วยเม้นให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยแอดกำลังแบบว่า ฝึกการไลฟ์อยู่อะเรายังมือใหม่อยู่อะนะ เราก็ต้องพูดเยอะๆใช่ไหมแอดจะพยายามพูดทุกวันแล้วกัน ใครจะฟังไม่ฟังก็ไม่เป็นไร แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยแอดก็มีเพจใหญ่ขนาดเนี้ยนะ เราก็อยากจะทำอะไรหลายๆหลายๆอย่างแหละ